สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะครับมารีวิวนะครับ หัวสีนวดข้าวนะครับ พร้อมรถนะครับ เป็นรถกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะนะครับสตาด้านะครับ เป็นรถกระบะสตาด้านะครับ ตัวนี้ พร้อมสีนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ วิ่งเป็นร้อยนะครับรถคันนี้ ครับสภาพรถประมาณนี้นะครับ ตัวนี้วิ่งเป็นร้อยเลยนะครับ เครื่องดีมากนะครับ เกียร์เครื่องนิ่มๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวสีเป็นหัวสีเกษตรพัฒนานะครับ5ฟุตจัมโบ้นะครับ อุ้มลมใหญ่นะครับ ใช้งานปกตินะครับรถใช้งานปกติหัวสีปกตินะครับ พร้อมใช้งานเลยตัวนี้ พร้อมเดินทางนะครับสำหรับคนที่หาไว้ใช้งานนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ หัวสีนะครับ นวดข้าวนะครับ เกษตรพัฒนานะครับ พร้อมรถนะครับ ตัวนี้นะครับ70,000 บาทนะครับ พร้อมรถนะครับ คันนี้นะครับ70,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ราคาต่อรองได้ ทั้งรถนะครับ ทั้งหัวสีนะครับ ติดไปพร้อมกันเลยครับ พร้อมลั่นนะครับทำงานสบายครับ ปีนี้ไม่มีซ่อมนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับตัวนี้สำหรับคนที่สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ 70,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อรองได้ครับ ครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรนะครับ 098 นะครับ 612 7295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ใครที่หาไปใช้งานแนะนำเลยครับ ตัวนี้เลยครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ เกษตรพัฒนา 5 ฟุตนะครับ อุ้มลมใหญ่นะครับ พร้อมลั่นนะครับโอเคครับฝากกดติดตามเพจ Facebook ทางร้านด้วยนะครับ ภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ